ฝ่าหัตถ์นะครับอยู่ในกลางใจมือเพื่อให้เกิด สิริ เสริมดวงชะตาราศี นะครับของท่านท่านลงแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญบอกบุญทางไมโครโฟน เป็นเสียงตามสายไปยังโสตประสาทท่านทั้งหลายกำลังเดินทางมาจะเข้าสู่ประตูบุญ นะครับขอให้บุญพระบุญทางพระศาสนาโดยเทวาทั้งหลายจงปกป้องของบุญผู้คุณธนาคารบุญที่ท่านทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
ได้หย่อนจตุปัจจัยพุทธังเอาสตังใส่ตู้ธัมมังเอาสตังใส่ตู้สัง
อันนี้ถึงวัดแล้วค่ะ วัดมงคลรัตน์ แม่แม่ก็มานั่งอยู่
ฆังเอาสตังใส่ตู้
ตรงข้างๆเวทีค่ะ
หรือพุทธังเอาสตังใส่บาตรธัมมังเอาสตังใส่บาตรสังฆังเอาสตังใส่บาตร เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ทำบุญเนาะหรือจะบูชาวัตถุมงคลจะเป็นองค์พญาครุฑ
สวัสดีค่ะ
หรือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
องค์เทพ นะครับ
สวัสดีค่ะ
เวสสุวรรณโน
สวัสดีค่ะ
นะครับทางวัดก็มีรับว่า
นะ
เป็นมังกรใหญ่
ถ้าใครมาถึงก็มานั่งเขาเรียกตรงไหนเนี่ยข้างเวที มันก็ไม่เชิงข้างนะ
ของ องค์พระศรีมโรใหญ่
มาตรงอะไรก็ไม่รู้
นะครับพุทธา
<laughs> ศาลาพักใจเหรอ
นะ ครับเป็นท่านก็มีสีแดงสวยงามมากเลยนะครับแต่จากนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกุศล
ตอนนี้เรามานั่งพักตรงนี้ค่ะ
นะครับต่อไปคงจะ เป็นการคืน
อ้าวสวัสดีค่ะยายนี้ สวัสดีค่ะ
รักษาชีวิต
มันถึงเป็นกลุ่มแรกเลยมั้ย
ให้กับอาจารย์
สวัสดีจ้าแม่
เพราะ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าก่อนแม่ทุม
ลูกวัดโพได้
แม่ทุมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาธยายผลัดกันขึ้นผลัดกันลง
คนสวยเขาไม่เขาไม่
วันนี้เห็นรอบที่สามเนี่ย
เขาไม่ออกสื่อ สวัสดีค่ะคุณยาย
ยังพระคุณเจ้ายังไม่มานะครับผมที่จะพักอยู่ที่วัดดอนใหญ่
รู้รู้เรารู้ใจ เรารู้ใจ
กับท่านพระอาจารย์บดีกาสุเทพสัมวโร
เขาเป็นดาราเขาไม่ออก
นะครับ คิดว่าใน ค่ำวันนี้คงจะเข้าสู่สถานีบุญวัด
อ่านข้อความไม่เห็นนะคะ
มงคลรัตน์แห่งนี้โอกาสนี้
ที่ไม่น่าเคยบอกบ่อยๆอะค่ะคือสู้แสงไม่ได้
คืนอำนาจเวลาให้กับอาจารย์ออสสุวัฒโพ
เวลาเดินนี่ต้องใส่แว่นตาดำเลยค่ะ
ได้ทำหน้าที่โฆษกพิธีกรที่ทำออกของทางบุญต่อบุญกุศล
ตรงนี้เย็นดีค่ะแม่ถ้าใครมาถึงก็มาอยู่ตรง
อนุโมทนาบุญยิ่งอีกครั้งหนึ่งขอบคุณอนุโมทนาบุญในทุกภาคส่วนล้วน
ทางเข้าห้องน้ำนะคะไม่รู้จะ บอกยังไงอะค่ะ
ตั้งจิตความดีสร้างบารมีมางามขอบคุณ
วันนี้มีเก็บ เขาเก็บเขาเรียกปิดวิกด้วยค่ะ
โฆษกด้าน
มีไอ้ไข่ด้วย
ที่โน้นนะครับ
มองไม่เห็นข้อความนะคะ
คุณพาเรศรุ่งสว่างกำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องของความอำนวยการด้านทิศนั้นแล้วก็จะได้คุณโชคคุณจโลกไห
สวัสดีค่ะทุกคน พามาเดินตลาดค่ะ แม่ค้าก็เริ่มเตรียมสินค้าไว้ขาย
โอกาสนี้ยกไมโครโฟนโอนอำนาจแด่อาจารย์ออสลูกวัดโพสืบต่อไปขอบคุณอนุโมทนาบุญอีกครั้งขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บางร้านก็ยังมาไม่ถึง
เอ่อก็เป็นสำเนียงเสียงประสาน
ยังไม่ได้เปิดร้านก็มีค่ะ
สำหรับ หนึ่งในผู้ประชาสัมพันธ์
กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมง
นะครับโฆษกผู้ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ ครับก็ขออนุญาตแจ้งรายละเอียด นะสำหรับงานในวันพรุ่งนี้ นะครับซึ่ง สิบนาฬิกาสามสิบนาที นะก็จะเป็นการถวายภัตตาหารเพล นะแด่ คณะสงฆ์ นะครับ พระอาจารย์จะทำบุญมุทิตา นะอุทิศให้กับบูรพาจารย์ นะครับอดีตเจ้าอาวาสในวันพรุ่งนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สิบหกนาฬิกา นะก็จะเป็นพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และ สิบเจ็ดนาฬิกา นะก็จะเป็นการเริ่ม นะการเททองหล่อ นะองค์พ่อพญาครุฑ มหาบารมีและ นะองค์ปู่ นะครับลำไทร นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัด นะครับ
ถนนใหญ่อยู่นู่นค่ะหน้าวัด
ของเรา นะครับในวันนี้ด้วย ครับและตอนนี้ นะก็เปิดโอกาสให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญ นะเป็นเจ้าภาพเทพื้น นะครับตอนนี้ที่ท่านได้ยืนอยู่นี้ นะเราก็ขาดเจ้าภาพเทพื้น นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าภาพเทพื้น นะวันนี้ห้าร้อยบาท นะครับหนึ่งคิวก็จะได้รับ นะพญาครุฑ นะครับเป็นเนื้อไม้พยุงแกะ
อ้าวสวัสดีค่ะมองไม่เห็น สวัสดีค่ะรถไม่เข้าไป
นะ ทำจากไม้พยุงแกะสลักเป็นองค์พ่อพญาครุฑเต็มองค์
ไม่เข้าไปส่งเหรอคะนั่งรถอะไรมาคะ อ๋อข้ามมาเลยเหรอคะ
พร้อมทั้ง แช่น้ำมันจันทร์ไว้แล้ว
อ๋อ
นะครับ ทำบุญห้าร้อยบาทลงชื่อที่โกศก
อ๋อ พวกเรานั่งตรงนู้นนะตรงต้องตรงไปอะค่ะ
สามร้อยบาทผ้าป่าลอยฟ้าตรงนี้
ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตอนนี้ตรงนู้นเขาปิดวิกด้วยนะวันเนี้ย
ลุ้นเหรียญหลวงพ่อพัด
เดี๋ยวพวกเรานั่งอยู่เนี่ยเดินไปเรื่อยๆจะเห็นค่ะ
นะครับ จากวัดห้วยด้วน
มีที่นั่งค่ะแม่
นะสามร้อยบาท
เสียตังค่าเข้าค่ะ
นะครับหนึ่งร้อยบาท
ค่าเก้าอี้มาห้าสิบบาทมั้งคะ
นะก็รับคูปองไป
<laughs> อ๋อมาสามคนเหรอคะ
ลุ้นโชค
อ๋อลูกมาส่ง
ลวงไหทองคำ
<laughs>
นะครับนำโชคนะอยู่ด้านข้าง
ตรงไปเลยค่ะพวกเราอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเดินไป
นะเพราะนั้น นะครับใครทำบุญห้าร้อยบาทจะมี นะพระศิวลีพระอุปคุต นะครับ พระอุปคุต นะครับเนื้อไม้พยุง นะมอบให้ หนึ่งองค์ นะครับหรือว่าจะเป็นองค์พระแม่ธรณี นะครับ อ่าเป็นองค์พระแม่ธรณี
เวทีอยู่ตรงนู้นนะคะ
นะในไม้พยุงแกะสลักแช่น้ำมันจันทร์
แม่ เวทีอยู่ตรงนู้น เขามีเก้าอี้อยู่ข้างในค่ะ
นะครับ อ่าห้าร้อยบาทมอบให้หนึ่งองค์
แต่เดี๋ยวเขายังไม่เปิดค่ะ
นะตอนนี้มีทำมาแล้ว
ไปหาอะไรทานก่อนนะแม่นะ
นะเป็นเจ้าภาพเทพื้นแล้วสองท่าน
อ๋อค่ะค่ะไปหาอะไรทานก่อน
นะครับรับสมัคร นะครับยี่สิบท่านในวันนี้ นะครับก็คือคุณปาทิสลา นากุมารสิงห์นะครับและครอบครัว นะทำบุญไปห้าร้อยบาท คุณมาลิเกิดแตง นะร่วมทำบุญอีกห้าร้อยบาทเทพื้น นะ ณด้านหน้าตรงนี้นะครับ พระพี่น้องท่านใด นะฟังแล้วเกิดศรัทธา นะครับก็มารับ นะให้เลือกเอานะจะมีพระอุปคุตนะจากไม้พยุงแกะสลักนะครับ เป็นไม้มงคล นะจะช่วยพยุงฐานะ พยุงสุขภาพ
อ๋อเมื่อกี้ซื้อมายงชิดไว้เจ้าไหนเอ่ย
นะพยุงโชคลาภและเงินทอง นะพร้อมทั้งองค์พ่อพญาครุฑราช นะแกะสลักไม้พยุง และที่สำคัญ องค์พระแม่ธรณี นี่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่าเป็นของสูง นะครับแต่วันนี้ นะครับพระเดชคุณหลวงพ่อพระธิการยุทธนา นะได้แกะ นะครับ อาองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะจากไม้พยุง มาเพื่อให้พี่น้องได้บูชา นะทำบุญห้าร้อยบาท นะมีอย่างละยี่สิบองค์เท่านั้น นะเพราะว่าไม้พยุงนี้เป็นไม้ที่มีราคา สามร้อยบาทลูกอ่ารุ่นเนื้อ อ่านารุ่นเนื้อถก หมดแล้วหมดเลยลูกนาหลวงพ่อพัดที่อยู่กับโฆษกนี้ นะมีแค่สามสิบองค์ นะเหลือจากเมื่อคืนที่บอกนะครับเพราะนั้น นะใครทำบุญสามร้อยบาทรุ่นหลวงพ่อพัดกันนะเนื้อทองคำนะ
นะคะไปเอามายงชิดก่อน
หน้ากากเงินหน้ากากทอง
ซื้อไว้แล้วก็ฝากเขาไว้ค่ะเดี๋ยว
นะครับ สามร้อยบาท นะครับแต่ถ้าห้าร้อยบาทนะ ให้เป็นเจ้าภาพเทพื้น
เมื่อกี้ซื้อมายงชิดฝากกับน้องชื่อดาค่ะ
นะครับท่านก็
อ่ะคนเดียวดาใช่ไหมคะ
ลงชื่อ นะที่โคศกให้ด้วย
โอเคขอบคุณนะคะ
นะครับจะได้
นี่ค่ะ น่ากินมาก
ประกาศดังๆประกาศไกลๆนะพระอินทร์จะได้มาชื่นชม
โลละร้อย หวานค่ะหวาน
พระพรหมจะได้มาอวยพรชัย
นี่ซื้อไปถุงเลยค่ะ
นะ ใครจะเป็นเจ้าภาพเทพื้นมาวันนี้
นี่โลหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
นะมีอย่างละยี่สิบองค์นะครับแล้วก็ นะพี่น้องเดินให้รอบนะครับ นะรอบองค์พระ นะ หลวงพ่อใหญ่แก้วนิมิตมงคล นะก็จะมีถวายผ้าป่า นะครับถวายสังฆทาน นะแล้วก็ สวดสะเดาะเคราะห์ นะซื้อโลงศพ นะครับหีบศพ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณใหญ่
ให้กับศพอนาถา นะศพไร้ญาติขาดมิตร
น้องมายัง น้องมายังคะ
นะครับท่านก็ นะไปซื้อโลงกัน นะ แล้วก็มาไหว้องค์ปู่ท้าวสัพพนัน องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน นะเนื้อเงินเนื้อทองเนื้อนาคเนื้อสำริดนะครับพร้อมด้วยพระพุทธเบญจมงคล นาวาลีปาฏิหาริย์ห้าพี่น้อง นะครับพระพี่น้องที่มาแล้ว
เนี่ยค่ะปิดวิก
นะท่านใดปรารถนา
รอบหมดเลยค่ะ
นะที่ อาจจะบูชา นะพระแม่ธรณีนะครับเนาะเอาไปไว้ที่บ้านแต่พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นสิริมงคล นะครับ ท่านก็ร่วมทำบุญ
เดี๋ยวพาไปดูเวทีค่ะ
นะ เอามาลูกสาวมาขอบารมีสักใบลูก มาประเดิมให้ลุงโกศกก่อน เนี่ยมาทำไว้เดี๋ยวรับคูปองไปโอ้ยโมทนาบุญลูกสาวต่ออีกร้อยบาท นะ เนี่ยมาเอาพี่สาวมา จากต่ออีกหนึ่งใบ อ่า
คนเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
บัตรห้าสิบบาทค่ะ
อ่ามาร่วมกัน นะต่อยอดทอดไปเดี๋ยวสิบเจ็ดนาฬิกาหกโมงนะ จ้ะไปล้วงไข่หายทองคำโน่น อ่าวันนี้มีสร้อยคอทองคำ สามเส้น นะ อ่าไปรุ่นสร้อยคอทองคำแหวนทองคำ นะครับแล้วก็นาจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า นาจักรยานพัดลม นาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับเอ่อก็ไปลุ้นกันเอา หรือว่าท่านไม่พกเงินสดมา
ใครมาถึงแล้วไปนั่ง
นะบริการสแกนได้
กับแม่ดาได้นะคะ อยู่ใกล้ๆห้องน้ำค่ะ
นะครับ บริการสแกนคิว
สะดวกสบายค่ะ
อาร์ ได้นะ มาร่วมกันเลย นะครับ
เมื่อกี้มาแล้วก็เอาของมาวางอะค่ะ
แล้วก็ นะใครอยากจะ
แม่แม่ก็มาจองบ้างแล้ว
นะได้ นะพระแม่ธรณีเป็นเนื้อไม้พยุง นะ องค์พ่อพญาครุฑ นะครับเป็นเนื้อไม้พยุงแกะสลัก นะครับ
อืม
แล้วก็ องค์พระอุปคุตเถระเจ้า นะซึ่ง นะเป็น นะองค์พระที่นำโชคนำลาภมาให้ นะแม้แต่องค์พระสัมมาพุทธเจ้าเราอยากยกย่อง นะให้พระอุปคุตเถระนี่มีความอดทน นะเป็นเลิศ นะครับทางด้านความอดทนและก็ทางด้านโชคลาภและเมตตา
เก้าอี้ตัวละห้าสิบค่ะเอาไม่รู้ค่าบัตรเข้ามาแล้วเก้าอี้นี้ต้องเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
นะ แล้วก็ใครอยากได้หลวงพ่อพัดตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบห้าองค์
คนขายบัตรยังไม่มานะคะ
นะ ทำบุญสามร้อยบาทเท่านั้นมาลุ้นเนื้อทองคำ นะเนื้อหน้ากากเงิน นะ ที่โกศลต่อพระป่าได้เลย นะครับแล้วก็ใครจะเป็นเจ้าภาพเทพื้น นะที่เราเดินกันไปเดินกันมาเนี่ยพี่น้องเอ๋ย นะหลวงพ่อไม่มีเจ้าภาพเทพื้นหรอกจ้ะ นะก็หวังแรงใจ แรงทรัพย์แรงศรัทธาจากพี่น้องญาติโยมนะครับอ่าเศรษฐีใจบุญ เศรษฐีใจบุญคนใจดีใจพระ นะ มีธรรมะของใจ นะครับจะร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัด นะครับก็มาต่อได้เลยจ้ะ นะ ร้อยบาทก็รับคูปองไป นะ ล้วงไหทองคำ นะสามร้อยบาทรับหลวงพ่อพระ
มีน้ำเย็นหรือยังคะ
นะ ห้าร้อยบาทรับพระแม่ธรณี
เอาน้ำเปล่าค่ะขวดหนึ่งเปิดให้ด้วยค่ะ
ในน้ำมันจันทร์ครับ
ไม่ต้องค่ะ
นี่เอาเข้าไปไว้ในบ้านพี่น้องเอ๋ยจะมีแต่ความสุขความเจริญ
อ่าเปิดเฉยๆไม่ต้อง
นะเพราะว่าพระแม่ธรณีนี้เป็นตัวแทนแห่งความร่มเย็น
อ่ะลูกอ่ะ เป็นแบงค์ร้อยนะคะ
เวลาเขาสวดตั้งศาลถอนศาลเห็นไหมครับหรือว่าใครที่ถูกคุณถูกของ
เดี๋ยวนะขอวางแป๊บ อันนี้ อ่า
เขาจะอัญเชิญพระแม่ธรณีมาร่วมทำน้ำมนต์ อ่า นะเพราะนั้นเรามีไว้ติดบ้าน นะครับรับรองสิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆนะครับเสนียดจันไรต่างๆไม่กล้ามากับกาย นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ มาทำบุญกัน
ค่ะ
นะครับรับสมัครยี่สิบท่านนะ ตอนนี้ได้มาสองแล้ว นะครับท่านใดที่ มีจิตศรัทธา
ไปตรงนู้นดีกว่า
นะครับจะจะร่วมบุญกับทางวัดก็ จะได้มาต่อกันคนละใบ แล้วก็ใครจะลงเจิมเสริมบารมี นะกับหลวงพ่อกุ้งนะครับเนาะ อย่าลืมปัจจัยถวายพระอาจารย์กันด้วย นะ นะเป็นค่าน้ำหมึกทองคำ นะเพราะท่านสักตรงมาจากประเทศอินเดีย นะ เป็นน้ำหมึกทองคำนะครับ ท่านสั่งตรงมาจากประเทศอินเดีย นะ ให้ท่านได้บูชากัน นะปัจจัยก็ถวายพระอาจารย์ไป นะเป็นค่าบูชาครู นะครับในการทำบุญช่วยวัด นะ ใครจะต่อผ้าป่านะครับ เป็นเจ้าภาพ นะ สร้างหลังคา นะครับ ทำบุญความร่มเย็น นะครับให้กับทางวัด นะ ท่านก็ มาต่อยอดทำบุญช่วยกัน ร่วมกันกับทางวัดเรา นะก็มาต่อไว้ นะท่านที่มาแล้ว นะก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับมาลิมาลาบุผามาลัย กองบุญไหนทำบุญร้อยบาท นะรับคูปองไปหนึ่งใบ นะอ่า โลดเหลียวไปล้วงไข่ไหทองคำ นะอ่าล้วงไหนำโชคกัน
อ๋อนี่ขายเป็นถุงเหรอคะ
หรือว่าท่านใดที่
ขายเป็นถุงเหรอคะลูก
นะครับ อ่าจะร่วมบุญ นะจะร่วมทำบุญกับทางวัด นะครับ อ่าก็
เดี๋ยวหานี่
นะได้มาต่อยอดทำบุญช่วยวัดกันไป
อะไรนะลูก
นะครับ
เนี่ยเอาถุงเนี่ย
รับสแกนนะจ๊ะท่านใดที่ ฟังแล้วเกิดศรัทธา
เอาไม่แข็งอ่ะ อันนี้ก็ได้
นะครับเท่าไหร่ก็ได้จ้ะอ้าวพี่ชายเบรกสักใบ
ห้าสิบบาทเหรอคะ ทีนี้เกลือไหม
โอ้ยอีกร้อยบาทอ่ะต่อก่อน
ไป
อ่ารับคูปองไปด้วย นี่คูปองเอาไปขึ้นรางวัล
อ๋อ เหรอ ขายดีไหมเมื่อคืน
นะ อ่าถ้าห้าร้อยบาทลงชื่อให้โคศกนะ
พอได้ใช่ไหม
จะได้อ่านชื่อเขียนชื่อเอาไว้ นะว่าไงจ๊ะโอนได้จ้ะนี่จ้ะ นี่โอนได้เลย อ่า ได้จ้ะถ้าสามร้อยให้จ้ะ อ่าถ้าเป็นคุดก็นี่ไงน้ำมันจันทร์ อันนี้เป็นไม้พยุงแท้จ้ะ อ่านี่หอมฟุ้งเลยแค่เปิดมาเห็นไหม อยู่ในน้ำมันจันทร์น้ำมันก็ออกมาเองนะ อ่าน้ำมันก็จะออกมาเอง นะครับ เป็นไม้พยุงจ้ะป๋า ทำแค่ยี่สิบตน ไม่มีแล้วด้วย อ่าทำแค่ยี่สิบตนหอมมาก
แม้ที่ไม่มาไม่ถึง
ห้าร้อยบาทลงชื่อด้วย
เอ้ย มาถึงแล้วก็
อ่า
มาหากลุ่มเราได้นะคะ
แล้วมีพระแม่ธรณีมีพระอุปคุตให้เลือกเอา นะไม่ใช่เฉพาะพญาครุฑ
มีที่นั่งค่ะเย็นๆค่ะ
อ่ามีพระแม่ธรณีด้วย อ่า สแกนได้ สามร้อยบาท อ่ะ เลือกเอาหนึ่งองค์สุ่มเอาเอง อ่าเพราะว่ามันมีเนื้อทองคำมีเนื้อเงิน
เนี่ยนั่งแถวนี้ค่ะมีที่นั่ง ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆค่ะ
อ่าก็ลุ้นเอา
เพราะว่าตรงเวทีไม่มีห้องน้ำค่ะ
สาธุ ทำบุญอีกสามร้อยบา
เดี๋ยว แดดร่มลมตกแล้วให้คนขายบัตรมาก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้
ท สาธุ
เดี๋ยวจะพวกเราก็จะไปซื้อบัตรค่ะ
เออ
คนขายยังไม่มาค่ะ
อ่า เนี่ยพญาครุฑ อ่า นะอันนี้เป็นไม้พยุงรักนะ
นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
นะเป็นไม้พยุงแกะสลักนะ
มีที่นั่งค่ะ เป็นหินอ่อนอย่างดี
เออใครทำบุญนะ ร่วมกันกับทางวัด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นะ
เดินรอบเลย
ก็เป็นเจ้าภาพเทพื้นนะ อ่ามาเป็นเจ้าภาพเทพื้นกัน ร่วมกันกับทางวัด
วันที่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ก็ต้องเจอกันเดือนหน้าค่ะ
นะครับแล้วก็
เพราะช่วงนี้
ได้มาต่อยอด
งานลูก
นะไหว้พระทำบุญกันไป
ไม่มีค่ะ
นะครับด้วยใจศรัทธา
โอ้ย
นะ
เดินรอบเลยเหนื่อย
นะ ก็จะมี
สวัสดีค่ะทั้งร้อยยี่สิบเอ็ดคน
นะ พญาครุฑและก็ พระแม่โพธิ์ศพ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้พอมองเห็นแล้วค่ะ
นะครับ จากทำบุญบูชากันไป
สวัสดีค่ะแม่เล็กแม่เล็กประภาสิริสวัสดีค่ะแม่บุญมี
นะครับร่วมกันกับทางวัดเนาะ
แม่จิตแม่ละติ
ร้อยบาทนั่นก็รับคูปองไปหนึ่งใบื
แม่ละ อ มตาก็ไม่ค่อยดี
จากแก่ต่อยอดทำบุญกัน
แม่สมศิลใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนอ่านบ้างไม่อ่านนั่งโปรดอภัยนะคะ
นะไปลุ้นสร้อยทอง นะไปลุ้นทองคำเอา เอามาอีกร้อยบาท เอาต่อเลยลูกแม่ เอามาอีกร้อยบาทเอาลูกชายมาอีกร้อยบาท เอาลูกสาวอีกร้อยบาทโอ้ชื่นใจ อ่าเอาคูปองไปคนละใบ อ่าเนี่ยคูปองไปคนละใบ
สวัสดีค่ะทุกคน
นะตอนนี้กองบุญเปิดแล้ว
ทานข้าวกันหรือยังคะ
นะ
มองไม่เคยเห็นค่ะขออภัยนะคะ
นะ กองบุญเปิดแล้วเดี๋ยวรับคูปองจากตาไปด้วยลูก
แล้วใครแม่แม่กำลังที่กำลังเดินทางมาถ้าถึงแล้วยังไม่มีที่นั่งก็
อ่า อาจารย์แจกคูปองคนละใบ
เขาปิดวันนี้เขาล้อมรั้วนะคะแบบคนละห้าสิบบาทแต่คนขายยังไม่มาค่ะ
นะเดี๋ยวไปล้วงไหทองคำกัน
เราก็ยังเข้าไปไม่ได้
นะ อ่าพี่ชายมาอีกร้อยบาท
เดี๋ยวประมาณสัก เย็นวันนี้หน่อยสัก
อ่า
หกโมง เดี๋ยวจะเข้าไป ว่าไปดูซิว่าคนขายบัตรมาหรือยัง แต่เข้าไปนั่งได้นะคะแต่ตรงนี้มันตรงนั้นร้อนค่ะ ตรงเนี้ยที่พวกเรานั่งเนี่ยตรงนี้เย็นค่ะ ไปไหนกันน่ะนะ อ๋อถ่ายรูป
อ่า อ้าวได้ นาเหรียญหลวงพ่อพัด
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
นะเนื้อหน้า
ภาพเสียงเป็นยังไงคะลืมไปค่ะ
หน้ากากทอง นะ เออหน้ากากทองเหลืองนะ เออ อ้าวมาเลยจ้ะต่อยอดทำบุญ นะ เออช่วยกันกับทางวัดนะครับใครจะลงเติมเสริมบารมี
อีกสักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่ดามาไลฟ์ใหม่นะคะแล้วเจอกันค่ะ
นะฝาก